สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินเนี่ยวันนี้นะคะเปิ้ลใส่รองเท้าบูทมาค่ะ ดูเลยนะคะฝนตกค่ะเมื่อคืนนี้ก็เลยต้องเปื้อนหน่อยค่ะใส่ส้นสูงเข้าไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินเขาพระนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเปิ้ลจะบอกเลยค่ะเนี่ยเปิ้ลบรรยายด้วยภาพค่ะวิวเขาล้อมรอบ 360 องศาเลยนะคะเนี่ยใครอยากจะมีบ้านพักที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศนะคะแล้วได้วิวแบบนี้ค่ะต้องที่นี่เลยนะคะที่นี่เรามีทั้งหมด 30 แปลงนะคะโซน A นะคะที่ใกล้เขาที่สุดนะคะตั้งแต่ A1 มาถึง A10 เลยนะคะที่ใกล้เขาที่มองเห็นเขาแบบว่า 360 องศานะคะส่วนโซน B นะคะก็ไล่ไปเลยนะคะทั้งหมดที่นี่ 30 แปลงนะคะโซน A นะคะที่ติดเขาอ่ะใกล้เขา 360 องศาเราขายที่ตารางวาละ 8,500 นะคะ แล้วก็โซน B เราขายตารางวาละ 7,500 บาทเท่านั้นเองนะคะถนนสาธารณะค่ะถนนสาธารณะกว้าง 5 เมตรตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะเปิ้ลมารีวิวให้เห็นที่ดินที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่นะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะ ดินถมให้นะคะไฟฟ้าน้ำประปามีเข้าให้ค่ะเพื่อนบ้านไม่ต้องห่วงนะคะท่านมีเต็มเลยนะคะเพื่อนบ้านนะคะเข้ามามีทั้งเพื่อนบ้านมีทั้งวัดมีทั้งรีสอร์ทนะคะทางนี้เจริญมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะเมื่อกี้เปิ้ลผ่านมาเนาะก็จะห่างจากวัดเขาพระประมาณ 5.5 กิโลนะคะห่างจากวัดเขาทุเรียนประมาณ 3 กิโลค่ะห่างจากวัดกุดตะเคียนประมาณ 1 กิโลครึ่งนะคะผ่านมานี่มีแต่วัดเลยนะคะแล้วก็รีสอร์ทเต็มเลยนะคะเหมือนเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ ทางเป็นทางไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะห่างอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะแล้วก็ห่างจากน้ำตกลานรักแค่ 2 กิโลเท่านั้นเห็นไหมคะว่าที่ดินตรงนี้ค่ะสะดวกสบายนะคะโซนด้านหน้าก็จะติดชิดถนนลาดยางเลยนะคะ ชิดติดถนนลาดยางเนี่ยค่ะบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆค่ะอันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะเปิ้ลมารีวิวนะคะตอนที่อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะคะถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ซื้อที่ดินสร้างบ้านบ้านพักผ่อนตากอากาศได้วิวเขาค่ะวิวแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะเขาลูกใหญ่เบิ่มเลยนะคะเบิ่มมากค่ะล้อมรอบไปเลยค่ะล้อมรอบเลยสวยมากค่ะเหมือนเราอยู่อะไรนะสวิตเซอร์แลนด์นะคะเราเหมือนเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์นี่ดิฉันจินตนาการนะคะเนี่ยอันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะถ้าเรียบร้อยท่านจะไม่เจอสภาพแบบนี้นะคะ อันนี้ดิฉันเข้ามายังไม่เรียบร้อยดิฉันต้องใส่บูทเข้ามาเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกนะคะเนี่ยค่ะฟินมากเลยนะคะ แล้วท่านคิดดูว่าถ้าหน้าหนาวอะค่ะ มีเขาเรามีบ้านแล้วก็มีเขาล้อมรอบแบบนี้ค่ะจะสวยขนาดไหนคะแล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลจะมารีวิวตอนที่แบบว่าดำเนินการปรับถมนู่นนี่นี่นั่นให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนี่เปิ้ลมารีวิวก่อนการดำเนินการให้มันเสร็จนะคะยังอยู่ในช่วงระหว่างดำเนินการอยู่นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะวิวเขาแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ perfect แบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเราจะเหมือนเราอยู่ในต่างประเทศอะเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่มีแต่เขามีแต่แบบ บรรยากาศดีอะค่ะน้องเรามาสร้างบ้านหลังเล็กๆค่ะเหมาะมากค่ะราคานี้ไม่แรงเลยนะคะซื้อที่ดินสร้างบ้านพร้อมวิวเขานะคะโซน A นะคะตารางวาละ 8,500 โซน B ตารางวาละ 7,500 นะคะ ตรงนี้น้ำไฟพร้อมค่ะ ถนนสาธารณะกว้าง 5 เมตรค่ะ ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็แถมติดถนนลาดยางด้วยนะคะ ด้านหน้าค่ะ แปลงด้านหน้านะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ 0954018698 นะคะ ที่ดินตำบลเขาพระค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเขา 360 องศาจริงๆค่ะ ล้อมรอบเลยนะคะ มองไปตรงไหนก็เห็นแต่ภูเขานะคะ รีบทักมานะคะ และเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ